Audio Jungle.
สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกาญจนบุรี ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบสอง ถนนริมน้ำแม่กลอง ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี มีอัตรากำลังจำนวน เก้า อัตรา ดังนี้ หนึ่ง นายไพศาล บุญรอด เกษตรอำเภอเมืองกาญจนบุรี สอง นางอรวรรณ ทรงเขียวชุมพล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สาม นายชยุติ โสไกร นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สี่ นางสาวออนอุมา สังกิ่นหอม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ห้า นางสาววิราสินี จันหอม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ หก นางสาวมัทนาอยู่วัง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ เจ็ด นางสาว Kedsarin เถาตะกู นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ แปด นางสมศรีวิไลประสงค์ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เก้า นางสาวพรทิพย์บุญญาเขตชัย เจ้าพนักงานธุรการ อำเภอเมืองกาญจนบุรีมีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ เป็นพื้นที่การเกษตรจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ไร่ มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอไทรโยค อำเภอศรีสวัสดิ์ และอำเภอบ่อพลอย ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี และอำเภอด่านมะขามเตี้ย ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอท่าม่วง ทิศตะวันตกติดต่อกับเขตตระนาวศรีประเทศพม่า มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า คน เป็นชาย เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบห้า คน และหญิง หกหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ คน มีครัวเรือนทั้งหมด สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน เป็นครัวเรือนเกษตรกร หกพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือน และเป็นครัวเรือนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรจำนวน สี่พันเก้าร้อยสี่สิบหก ครัวเรือน แบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น สิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยเอ็ด หมู่บ้าน พืชเศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอเมืองกาญจนบุรี ได้แก่ หนึ่ง อ้อยโรงงาน มีพื้นที่เพาะปลูกจำนวน หกหมื่นหกพันสองร้อยห้า ไร่ คิดเป็น สามสิบสามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ สอง มันสำปะหลัง มีพื้นที่เพาะปลูกจำนวน สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย ไร่ คิดเป็น ยี่สิบสี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม ข้าว มีพื้นที่เพาะปลูกจำนวน เก้าพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่ คิดเป็น สี่จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ สี่ พืชอื่นๆ จำนวน เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยแปด ไร่ คิดเป็น สามสิบเจ็ดจุด ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ผลการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกาญจนบุรีในรอบเดือนที่ผ่านมาประกอบด้วยโครงการต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่ ข้าว หมู่ที่สี่ ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี มีการกำหนดเป้าหมายการพัฒนา ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง การลดต้นทุนการผลิต สอง การเพิ่มผลผลิต โดยกำหนดเป้าหมายจาก แปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ เป็น หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่ สาม การเพิ่มคุณภาพผลผลิตของเมล็ดพันธุ์และข้าวเปลือก สี่ การตลาด การตกลงทางการตลาด มีช่องทางการจำหน่ายเพิ่มขึ้น และราคาขายเพิ่มขึ้น ห้า การบริหารจัดการ มีการวางแผนและบริหารจัดการการผลิต ปัจจัยการผลิต การตลาด ทั้งสองรอบการผลิต ในช่วงเดือนมิถุนายนและธันวาคม สอง โครงการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่จังหวัดกาญจนบุรี มีการดำเนินโครงการส่งเสริมวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ จังหวัดกาญจนบุรี ในพื้นที่ หก ตำบล ได้แก่ ตำบลเกาะสำโรง ตำบลท่ามะขาม ตำบลแก่งเซียน ตำบลราชย่า ตำบลวังด้ง และตำบลบ้านเก่า รวม แปด แปลงสาธิต มีเกษตรกรเครือข่ายจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบ ราย ดำเนินการจัดฝึกอบรมเกษตรกรเครือข่ายทั้ง แปด จุด จุดละ สามสิบ ราย จำนวน สาม ครั้ง ดังนี้ หนึ่ง ด้านพืช โดยสำนักงานเกษตรอำเภอเป็นผู้ดำเนินการจัดฝึกอบรม มีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ การปลูกไม้ผล การผลิตผลไม้นอกฤดู การจัดการแมลงศัตรูพืช พร้อมทั้งสอนทำสารสกัดสะเดากำจัดแมลงศัตรูพืช และการทำกับดักแมลงวันทองจากขวดน้ำพลาสติก สอง ด้านปศุสัตว์ โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเป็นผู้ดำเนินการจัดฝึกอบรม มีการบรรยายส่งเสริมการเลี้ยงแพะ การเลี้ยงสัตว์ใหญ่ สัตว์เล็ก สัตว์ปีก พืชอาหารสัตว์ การจัดการ การใช้ยา และการทำวัคซีน สาม ด้านประมง โดยสำนักงานประมงจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการจัดฝึกอบรม มีการบรรยายให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงปลา การแปรรูปอาหาร การถนอมอาหาร พร้อมทั้งสอนทำแหนมปลาและปลาส้ม สาม โครงการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและบริการการเกษตรเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกาญจนบุรี กำหนดจัดงานวันฟิลด์เดย์ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หมู่ที่ สี่ ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งประกอบด้วย สาม กิจกรรมหลัก ดังนี้ หนึ่ง การแสดงนิทรรศการจากหน่วยงานภาคเอกชน สอง การจำหน่ายผลผลิตผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากเกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สาม ฐานการเรียนรู้จากหน่วยงานภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน ห้า ฐานได้แก่ หนึ่ง การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อจำหน่าย สอง การแปรรูปข้าวสารจำหน่าย สาม การบริหารจัดการศัตรูพืช สี่ การผลิตและใช้สารชีวพันธุ์เพื่อกำจัดศัตรูพืช และ ห้า การจัดการดินและปุ๋ย สี่ โครงการจัดการพื้นที่การผลิตพืช Agri-Map มีการดำเนินโครงการบริหารจัดการเขตเศรษฐกิจสำหรับสินค้าเกษตรที่สำคัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในพื้นที่ตำบลบ้านเก่า โดยการจัดทำแปลงสาธิตจำนวนหนึ่งแปลง และจัดอบรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่ไม่เหมาะสมตามแผนที่ Agri-Map ให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สาม ครั้ง ห้า โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศพก มีการจัดอบรมเรื่อง GAP ให้แก่สมาชิกจำนวน สี่ ครั้ง